เอาละครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องญาติโยมสาธุชนทั้งหลายมาพบกับผม Bellnation TV เช่นเคยนะผมตอนนี้คุณอยู่ในเกม Stardew Valley ใน part ที่จำไม่ได้ <laughs> เราจะพูดทำไมวะ เอาเมื่อวานลืมปิดไอ้นี่หรอวะเดี๋ยว ไปทักทายเหล่าสัตว์เลี้ยงก่อนรีดนมไปไหนแล้ว มันบั๊กหรือว่าอะไรวะหันซ้ายหันขวายาเพิ่งซื้อก็จะหมดแล้ว กินทีหายไปช่องหนึ่งค่อยๆกินก็ได้ทยอยกินจะได้อยู่ได้หลายๆวันอะไรตัวไหนยังไม่รีดวะลืมชิบหายแล้วชิบหายแล้วตัวไหนยังไม่รีดเหลือตัวหนึ่งโอเคตัวนี้โอเคข้าวโพดนี้ปลูกข้ามฤดูได้นะฮะโอเคเก็บไม่ให้หมด เพิ่งรู้ว่าเดือนหนึ่งมี28วันเราก็คิดว่า30วันมาตั้งแต่เริ่ม part ที่1เลยนะฮะ โอ้ยตายไปอยู่ที่ไหนมาทำไมถึงเพิ่งรู้ <laughs> ไม่เคยดูวันเวลาแผนที่เลยนะผมเล่นเกมประเภทนี้ จริงๆมันต้องดูนะถ้าไม่ดูนี่ก็ เราจะกะอะไรไม่ถูกเลยโอเคเก็บหมดละหมดปะวะหมดละ กรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยมากรีดตรงนี้แหละฮัลโหล น้องหมาเดี๋ยวก่อน ขอเก็บเห็ดก่อนไม่ได้มาเก็บนานมากแล้วก็ไปขายเอ้าน้องหมาไปไหนแล้ววะเก็บเห็ดแป๊บเดียวหายเอ้ยไงดีใจได้เจอกันใช่ไหมจ๊ะ เฮ้ยเดี๋ยว รถตรงนี้โอเคที่เหลือเก็บไปขายไม่ได้เก็บไข่โอ้ยตายแล้ว เก็บไข่เก็บไข่หนึ่งวันนี้ได้กี่ฟองวะ5 ฟองเองเหรอ5 ฟองก็ดีนมเข้าทำชีสยาวๆวันนี้เราจะไปทำอะไรดี ร้านปีแอร์ก็ไม่เปิด ปีแอร์ก็ไม่เปิด อ่ะโอ้ยโทรศัพท์อะไรมาเข้าเลยตอนนี้วะ เวลาจะก่อนอัดนี่ไม่มีแบบโทรศัพท์เข้ามาเลยเงียบเงียบ แต่พอแม่เปิดอัดปุ๊บเนี่ยนะ เดี๋ยวโน่นเดี๋ยวนี่เดี๋ยวนั่นมาโอเคขาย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  ไป บางคนจะงงว่าผมเก็บชีไปทำอะไรเอาไว้ลงเหมืองทะเลทรายป้าแพม ป้าแพมนี่บริการผมคนเดียวเลยเนาะ วันที่ผมไม่ใช้บริการป้าแพมก็ไม่ไปไหน บริการอยู่คนเดียวป้าแพมเอาเงินที่ไหนกินไหนใช้อะไปลงเหมืองเลยแล้วกันเหมืองทะเลทรายเช็คดวงก่อนไม่รู้ว่าดวงว่าไงกลับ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  เป็นเป็ดละไปกลับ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 เราว่าเราจะไปลงเหมืองเพราะฉะนั้นดูดวงก่อนขอดูดวงก่อนFortune Teller is good โอ้วันนี้ดวงค่อนข้างดีนะครับแอปลิตเติ้ลโอ้วันนี้น่าลงเลยแหละวันนี้ได้เพียบแน่นอนไป ลุยกันยาวๆวันนี้ ไปป้าแพม อยู่บริการผมคนเดียวเลยนะเนี่ยขอเก็บ cactus fruit โอ้ยดาวทองด้วย นี่ artifact ก็ไม่ได้เหรอนี่ผมจะบอกว่าใครที่ อยากได้ดาบสีม่วงแบบผมนะผมอันเนี้ย ลงไปหาหินม่วงก่อนซึ่งผมลงไปหาแล้วแหละตั้งแต่แบบไม่ได้อัดไว้กะว่าลงเรื่อยๆปรากฏเจอพอเจอเสร็จแล้วเนี่ยผมขึ้นมาก็ชูไว้เลยนะผมชูไว้อย่างเงี้ยแล้วก็มาอยู่ตรงกลางนี้นะผมแล้วเดี๋ยวมันจะมีดาบม่วงออกมาให้เองนะครับ โอเค เราก็ ไปลง มาถึงเราก็ระเบิดเลยดีกว่า โอเคอุ้ยเจอทางลงโอ้โหโดนไอ้นี่ด้วย เดี๋ยวก่อน แอะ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  ลงจ้าเอ้ยลงผิดทางชิบหายอุตส่าห์เจอรู แล้วแต่เราไม่ลง ทำไมโง่กันอย่างงี้ วางระเบิดไปแล้ว โอ้ยเจอรูอีกแล้ว ชั้นแรกๆเราไม่สนนะครับผม เราลงไปทีเดียวเลยชั้นล่างๆขวางทางอุตส่าห์เจอรูแล้วทำไมเราโง่ขนาดนี้ อีกสองก้อนก็ไม่ระเบิดให้ตรงนี้แล้วกัน หลบหลบ movement movement อ้าวเราเจอบันไดแล้วนี่หว่าเราเจอบันไดตรงนี้เราไม่มองไม่เห็นวะวางระเบิดไปแล้วปึ้ม บันไดอีกแล้วมังกือมังกือเราไม่สนเราลงวางระเบิดไปแล้ว ปึ้ม เจอหลุมเจอหลุม ลงยาวๆ7 ชั้น7 ชั้นก็ถือว่ายาวแล้ววางระเบิดไปแล้วปึ้ม วางระเบิดไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งระเบิด หนีเกือบไม่ทัน ถือดาบเลยทีเดียวมาเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ตรงนี้ อุ๊ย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 ทำไมมันมาเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลบหลบหลบ เดี๋ยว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  เดี๋ยวจะตาย คีย์บอร์ดเป็นไรคีย์บอร์ดเป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว กินเลยจ้า เกือบตายนี่แค่กองเดียวเนี่ย โอเค อันนี้สบายอ้าวลงได้เลยเหรอ ลงก็ลงสิอันนี้แม่งวางไม่ค่อยคุ้มด้วยแบบอย่างนี้เอาชิปหายแล้ว เราไม่เอาดีกว่าบันไดทำบันไดเลยจ้าบันไดลงเลยจ้าโอเคบ๊ายบายมัมมี่ มัมมี่มัมมี่โอเคแล้วเราก็วางระเบิดไปเลย วางระเบิดไปแล้ว เจอทางลง เดี๋ยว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 มาแล้วเราก็วางระเบิดอีกลูกหนึ่งวางระเบิดไปแล้ว เอาเจอทางลง ลงสี่นี่ชั้นที่เท่าไหร่วะเนี่ยชั้นที่16เองเหรอ โอเค ปึ้มอุ้ยโดนตัวเอง โอ้ เดี๋ยวมันมาเยอะจังวะ โอ้โหอย่าปล่อยลูกออกมาได้ไหม ออกทันเถอะทัน ไม่ทัน เดี๋ยวไม่มีจริงเหรอไม่มีหลุมจริงเหรอ ไปแล้ว โอ้โหเจอแล้ว ไม่สู้ละ ลงอย่างเดียวแล้วตอนนี้ ตรงไหนตรงนี้แหละ หัวระเบิดไปแล้วเอ้ยเจอหลุมแล้วนี่หว่าแล้วจะระเบิดวางทำไมเนี้ย ไม่ทันได้ดูไปลงหลุม เอาสัก50ชั้น7ชั้นอีกแล้ว อันนี้คุ้มอันนี้วางแล้วคุ้มมา วางลูกใหญ่เลยแล้วกัน วางแล้วคุ้ม ยาวๆจ้ะ โอเคอ้าวเจอเลยก็ลงเลย24ลูกละชั้นที่เท่าไหร่27ไม่เจอ ต้องลงชั้นลึกๆหน่อยอะถึงจะเจอแร่นี่ก็6 โมงแล้วอะ ยังไม่เจอสักอันเลยอะ เดี๋ยว เอามาอีกแล้วมังกร อีมังกรเวนเดี๋ยวไม่ใช่อันนี้ มีปัญหากับเรื่องของการสับอาวุธจริงๆ โอเค เอาเจอแล้วก็ลงเลยไม่สู้เสียเวลา อันนี้มันน่าแบบเอาระเบิดลูกใหญ่วาง โอเค เอาวางตรงโหแล้วจะหลบยังไงวะเนี่ย ตรงนี้แล้วกัน ขึ้นไปข้างบนถึงปะวะ โอ้โหโดนเต็มกินซะหน่อยอะ ไปลง ขึ้นมาอุ้ยอุ้ยโหโดนที่20เลยวะ วางไว้ข้างๆแล้วกัน เดี๋ยวอุ้ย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  โอเคได้ระเบิดมาลูกหนึ่ง ก็ยังดีอุ้ยอุ้ยอุ้ย โหอันนี้วางปุ๊บนี่เราโดนแน่นอน โอเค วางถ้าวางนี่โดนตัวเองแน่นอนโอเคแล้วหลบยังไงล่ะเดี๋ยว เกือบโดน ไม่มีทางลงเลยเหรอ ลงทางลง ไม่เจออีก อะไรเนี่ยวันนี้ดวงดีจริงปะเนี่ย ดวงดีจริงปะเนี่ย ระเบิด เจอแล้วทางลง อุ้ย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 โอ้โหทางลงมาเพียบเอาละลงละตรงนี้ มันน่าระเบิด นี่เจอแล้วก้อนหนึ่ง ก้อนหนึ่งก็ยังดี เอา iron ore มาหน่อย iron ore โอเคแล้วก็วางระเบิดสวนไปเลย วางระเบิดไปแล้ว เจอทางลงไหมไม่เจอก็วางนี้อีกรอบหนึ่ง เจอไหม ไม่เจอว่ะ มามังกรมาอีกแล้วเดี๋ยวเอาอันนี้ด้วย โอเค โอเค วางลูกใหญ่ไปเลยดีกว่า เพื่อความทั่วถึง ลูกใหญ่เพื่อความทั่วถึง เจอแล้วเจอรูละลงรู ลงรู ลงรูอุ้ย ชั้นนี้มันไอ้นี่นี่หว่าไม่สู้อ่ะบันได โอเค อันนี้แล้วกัน บันไดไม่เจอ เว้ยเกลียดแล้วอะ คาบบันไดมา คาบบันไดมาลงเอง ขวางทางเดี๋ยว ไป โดนตัวเองอีกโอ้ย วางอุ๊ยวางผิดวางที2อันเลยเหรอ โอเค ไป เบืองระเบิดโคตรๆ โอเคแล้วก็วางระเบิด วาง บึ้ม โดนตัวเองอีก ไม่แคล้วที่จะโดนตัวเองเลยว่าระเบิด ที่กี่โมงละโหจะเที่ยงคืนอยู่ละ จะเที่ยงคืนอยู่ละวางอันนี้ลูกใหญ่ไปเลย โอเค ไม่มีบันไดอีกโอ้ยตายวันนี้ดวงดีจริงปะเนี่ยได้มาแค่4เอง โอเค เที่ยงคืนแล้ว กลับดีอ่ะเมื่อมันจะได้แค่นี้เดี๋ยวชั้นนี้ก็กลับละไม่มีความคุ้มค่าเลย ป้าแพม ขอโทษที่ทำให้กลับดึกนะ <laughs> ป้าแพมบอก ฉันก็กลับดึกทุกวันอยู่แล้วแหละไปแล้วป้าหวัดดี เจอกัน มายานงมายาเนตมาเก็บเก็บ เก็บเก็บ โอเคเรียบร้อยขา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 ยที่เหลือเก็บไว้ก่อน แล้วขวานไปไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยว ขวานไปไหน อ๋อ ขวานเราเอาไปอัปเกรดไว้ตั้งนานละลืม โอเค นอน วันนี้ได้เงินเท่าไหร่วะ 5,000 บวกอีก 2,600 เป็น 9,400 คุ้มค่าไหมเนี่ย ได้แร่มาจิ้งเดียว เสียงเลยวะ ฝนตกอีกละ ฝนตก ยิ่งนึกถึงทีไรก็อุ้ย ตกใจอุ้ยเป็ดโตแล้วแวก โอเค น้องต่ายเมื่อไหร่จะโต รีดนมวัว มาให้พี่รีด ซะดีๆ อาหารใส่แค่4พอ มีอยู่4ตัวโอเค1 2 3 4ไปซื้อเมล็ดมาเพิ่มด้วย เก็บยาง นี่ด้วย เก็บยาง อันนี้มันยังไม่โตสักทีวะ โอเคเก็บยางอันนี้มาทำมายองเนสมายองเนส มายองเนสจ้าโอเค3ฟอง3ฟอง วันนี้มีแค่นี้จริงเหรอ วันนี้นมใหญ่เยอะวันนี้นมใหญ่เยอะหาคลีนก่อนดีอ่ะรอ9โมงระหว่างรอเราก็ตกปลาไปพลางๆก่อน โอเค ประมาณกลางๆสาหร่ายอ่ะอึ๊บ ได้ละปลา ก็จะเอา perfect salmon ปลาแซลมอน โอเคไปคินทุบเดียวครินมีของมาให้ทุบ อ้าวเนี่ยบอกแล้วว่าขวานอยู่นี่ กำลังงงอยู่ว่าขวานไปไหนครินทุบ อันนี้มีแล้วอะ อันนี้มีแล้วอะเอามาทำไมหิน ให้อันเดียวด้วยอันนี้ก็มีแล้ว อันนี้มีแล้วเอามาทำไมทุบมีแล้วโอ้ ดูดิ20กว่าอันนี้จะไม่มี artifact ที่บริจาคได้จริงๆเหรอ3นี่คืออะไรวะมียังมีแล้ว หิน เอ้ยอันนี้ยังมั้งไม่รู้อะ น่าจะบริจาคไปแล้วนะ อันนี้มีแล้วแน่นอนบริจาคไปแล้ว ขอให้ที่มันบริจาคได้หน่อยไหมอันนี้ก็คุ้นๆบริจาคไปแล้ว สีส้มนี่ก็บริจาคไปแล้วมีอะไรบริจาคได้อีกไหมเนี่ยอีก5อันเอง นี่บริจาคไปแล้ว อ่ะ ไปแล้วโอ้อันนี้ดีของดีของดี อันนี้มีแล้วมั้งลองไปดูดิว่ามีอะไรบริจาคได้บ้างเหลือของบริจาคไม่เท่าไหร่นี่ไงไม่มีจริงด้วย ถ้าไม่มีงั้นเราก็ขายจ้ะคินต้องการเงินด่วนปรึกษาคินขายอันเนี้ยขายอันนี้ไม่ขายอันนี้ขาย อันนี้ขายอันนี้ขาย อันนี้ขายไม่ได้เหรออันนี้ขายขายไปแล้วก็สลัดขายไป585นี่ขายไปเดี๋ยวอันนี้ขายไม่ได้โอเคอันนี้ก็เหมือนกันขายไปไฟคอร์สโอเคมีอะไรอัปเกรดอีกโอ้โหใช้อิเรเนียมแม่เจ้าต้องไปหาอิเรเนียมมาอีกเยอะแยะเดี๋ยวเอาอิเรเนียมที่มีเอาไปต้มก่อนดีกว่า วันนี้เราจะขออันนี้แต่งงานเลยดีกว่าไหมเดี๋ยวค่อยขอพรุ่งนี้ดีกว่าหมายถึงพรุ่งนี้ของเกมนะครับเนี่ยอันนี้เอาไปขอแต่งงานนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวเราเอาเก็บไอ้พวกนี้ก่อน เอานี้มาขายอันนี้ขายอันนี้ขายเดี๋ยวอันนี้เอาไปต้ม ต้มต้มต้มมาต้มอีก ต้มยาวๆโอเคมีกี่ตู้ใช้หมดเอาอันนี้ต้ม มาเฉย ไป โอเค ชีกยังไม่มา ฟ้าผ่าทีไรนี้ตกใจทุกทีเลยน้องมา วันนี้ว่าจะไปดูว่ามีเมล็ดอะไรมาปลูกไหมทำสวนเพิ่มเพื่อความสุขความเจริญไหนๆก็ไหนๆแล้วมาไหนๆก็ไปแล้วไปหาอาบิเกลด้วยเสียงฟ้าผ่ามันก็เหมือนจริงเกิน ไปขอเมออะไรวะ mermaid ออะไรวะ mermaid pendant คืออะไรอะ หางของ mermaid เหรอ Want to marry ทีนี้เราก็จะมีสาวแล้วอาบิเกลอยู่ แม่เจ้าเราขอ sunflower เอ้ย sunflower เราต้องใช้นี่หว่า ซื้อมา32ใช้32โอเค ที่ปลูกต้องปลูกต้นทานตะวันเพราะว่าเราไอ้นี่ให้ไหม โอเค อาบิเกล ตกลงนี่ตอบตกลงอ่ะจ๊ะ ก็อะไรวะฉันจะเตรียมทุกอย่าง พวกเราจะแต่งงานกัน3 วันโอเค ได้ ดีใจ ดีใจสุดๆ มาเราเลือกอาบิเกลแล้วนะครับผมเป็น ภรรยาของเราในความสัมพันธ์เปลี่ยนยังไม่เปลี่ยน ไปเราไปทำสวนก่อนเหตุผลที่ผมชอบอาบิเกลเพราะว่าถ้าตั้งแต่ลง mod แล้วเธอสวยดีแต่ถ้าไม่ลง mod นี่ผมไม่จีบเด็ดขาดเลย <laughs> ความสวยงามไม่มีเลย อย่างกับคุณป้า อ้าวอันนี้มันหลุดออกมาด้วยดิลืมโอเคช่างมันเดี๋ยวค่อยวาง โอเคไปเอาหินมาวางก่อนพื้นหินวางก่อนหนึ่งเอาไว้วางล่ะอ๋อมันต้อง เรื่องมาก เรื่องมาก สี่แล้วก็เอานี่วาง 1 2 3 4เพราะว่าถ้าเวลาเราขุดเนี่ยถ้าเราไม่มีไอ้นี่วางเนี่ย มันจะหลุดใช่ไหมแต่พอเราวางไปปุ๊บมันจะไม่หลุดเดี๋ยวคอยดูนะฮะ เนี่ยขุดให้ตายไงก็จะไม่หลุด นะ ใช้ได้อย่างเดียวคือไอ้นี่เอาออกนะครับผมโอเค32 เม็ด เป็นพวกดอกไม้นี่เราไม่ค่อยได้ปลูกเท่าไหร่เลยปลูกอะไรดีวะเดี๋ยวก่อนมีอะไรปลูก นี่ไง beet seed 56ปลูกได้ทั้งหมด7โอเค เราก็จะทำไอ้นี่ได้ทั้งหมด9วันโอเค อีก3วันเราจะแต่งงานนะผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอาจจะเป็น part หน้านะผม ได้แต่งงานแล้วดีใจกว่าจะไปขอ <laughs> เราต้องสร้าง 3G ตรงนี้ด้วยดิเราเอานี่ออกก่อน โอเคก็เหนื่อยเหนื่อย แล้วก็เอาไอ้นี่มาวาง โอเค แล้วก็ทำการขุด หมดเวลาไปถึงกี่โมงแล้ววะเนี่ย โอเคเหลืออีก2ช่องเป็น16อันเอาอีเมล็ด ไอ้ mix seed มาปลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไปให้คินอัพไอ้ที่ขุดเดียว โอเค จริงๆอุปกรณ์ทำสวนเราน่าจะอัพในหน้าหนาวนะเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ใช้ แต่ช่างเหอะ เราก็อัพ เท่าที่เราอยากจะอัพแล้วกัน โอเค ขายก่อน ขายอันนี้หมดละ ต้ม ถุงต้ม อันนี้เป็นโก แล้วก็อันนี้เป็นพอร์ต รุนแรงมาก โอเค เดี๋ยวเรานอนเลยดีกว่า ไว้เจอกันนะครับผม ก็ยังไงเดี๋ยวขอตัวลาเลยแล้วกันนะครับผม ยังไงเนี่ย ใครที่ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ยังไงก็เดี๋ยวจะมาเล่น part ต่อไปได้รับชมกันนะครับผม May the fun be with you ขอให้ทุกท่านหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับ ไปละ นอน ได้เท่าไหร่วะ 2,500 เองเหรอ น้อยไปป่ะ